อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 589 ความยุ่งเหยิงของประวัติศาสตร์ ภายในฮอลล์ศึกฉินเฟิงจินตนาการเลยเถิดไม่ได้ เมื่อลองทำความเข้าใจเกี่ยวกับแซดอีกครั้ง ส่งผลให้ความคิดที่ฉินเฟิงมีต่อผู้คนในยุคแรกเริ่มที่รอยแยกมิติปรากฏขึ้นเปลี่ยนแปลงไป แน่นอนความคิดนี้แค่ว่าผ่านมาเพียงชั่วครู่ในใจ ไม่นานมันก็หายไป ท่านผู้ใหญ่ที่คุณอธิบายให้ผมฟังมากถึงขนาดนี้ เพราะแค่ต้องการจะบอกผมว่าแซดไม่ใช่คนหลวงงั้นหรอ หูซานกล่าว แซดจะเป็นคนเลวหรือไม่มันยากที่จะพูด แต่ฉันแค่อยากจะให้เธอหยุดค้นหาเบาะแส แน่นอนหลังจากนี้ไปเธอห้ามเข้าไปวุ่นวายกับการทดลองเช่นกัน เพราะฉันได้ตกลงกับแซดเอาไว้แล้ว ดังนั้นตั้งแต่นี้ไปเธอต้องไม่สร้างปัญหาให้กับเขาอีก สีหน้าของฉินเฟิงหมองลง แต่คำเตือนของหูซานก็มีเหตุผลอยู่เหมือนกัน ฉินเฟิงเป็นลูกรักของพระเจ้า ขณะที่หูซานเป็นผู้ปกป้องผู้มีพรสวรรค์ ดังนั้นเลยมีมุมมองที่ต่างออกไป ที่อธิบายมาถึงตอนนี้ เป็นเพราะไม่ต้องการให้ฉินเฟิงเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแซดอีกนั่นเอง อย่างไรก็ตามฉินเฟิงก็มีเหตุผลของตัวเองเช่นกัน ไม่ให้สร้างปัญหาแก่เขางั้น ผมต้องยอมปล่อยให้เขาสร้างกองกำลังมืดต่อไปใช่ไหม ถึงผมจะรู้ว่าโอกาสทดลองสำเร็จมันจะสูงขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากแล้วก็เถอะ แต่นั่นมันก็แค่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่จริงๆ คือความแข็งแกร่งของแซดต่างหาก ทางพันธมิตรมนุษย์ทำไมถึงยังคงปล่อยเขาไว้ ให้เขาจับคนธรรมดาไปทำการทดลองปล่อยให้เขาทำตัวป่าเถื่อนแบบนี้ ฉินเฟิงเอ่ยถาม นั่นเพราะพันธมิตรมนุษย์ได้ทำสัญญากับเขา หูซานถอนหายใจ ฉินเฟิงตัวแข็งค้าง หูซานยิ้มและกล่าวว่า กลุ่มพันธมิตรมนุษย์ไม่ต้องการให้แซดทำการทดลองต่อไป แต่ด้วยความแข็งแกร่งของแซดถ้าสาดคำพูดรุนแรงออกไป เธอคิดว่าพันธมิตรมนุษย์ในเวลานี้จะสามารถหยุดเขาได้หรือ แค่มองดูก็รู้เห็นอยู่ชัดชัดมามันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นพันธมิตรมนุษย์เลย พิจารณาอีกครั้ง นั่นคือข้อตกลงแลกเปลี่ยน อาชญากรที่มีความผิดร้ายแรงจะถูกส่งมอบให้กับแซดเพื่อทำการทดลอง แค่นี้แซดก็ไม่เป็นปรปักษ์กับพันธมิตรมนุษย์แล้ว พอการทดลองของแซดเป็นไปอย่างราบรื่น งานวิจัยพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นกลุ่มร่างทดลองมนุษย์กลายพันธุ์ก็ปรากฏตัวขึ้น เอาล่ะ คำถามก็คือมนุษย์กลายพันธุ์พวกนี้เมื่อก่อนพวกเขาเป็นใคร ฉินเฟิงร้องอุทาน อาชญากร หูซานยิ้มและไม่อธิบายอะไรอีก เพราะไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากฉินเฟิงคงเข้าใจทุกอย่างได้เองแซดทำการทดลองกับพวกอาชญากรหลังจากทดลองเสร็จก็ไม่ได้ฆ่าพวกเขา แต่เมื่อทดลองเสร็จบ้างก็เลือกเป็นลูกน้องแซดอาศัยอยู่ในห้องทดลองต่อไปบ้างก็แยกตัวออกมา แต่เมื่อได้รับพลังอันแข็งแกร่ง เหล่าอาชญากรที่มีความคิดชั่วร้ายอยู่แล้ว เลยหวนกลับมาทำเรื่องชั่วช้าอีกครั้งนำมาซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบัน แม้แต่ฉินเฟิงก็ยังเกิดข้อสงสัยว่าแรกเริ่มเดิมทีเป็นองค์กรมืดที่มีอยู่ก่อนแล้ว หรือองค์กรมืดถือกำเนิดจากห้องทดลองของแซดกันแน่ อย่างไรก็ตามสำหรับคำถามนี้ฉินเฟิงได้คำตอบอย่างรวดเร็ว เพราะท้ายที่สุดแล้วองค์กรมืดเป็นแค่คำเรียกกันโดยทั่วๆไป พวกเขาถูกสรุปว่ามิใช่ฝ่ายเดียวกับพันธมิตรมนุษย์ ในขณะที่ขอบเขตการทดลองของแซดเหมือนจะอยู่แค่ในภูมิภาคเหนือมาโดยตลอด เพราะงั้นแซดไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องถึงขนาดนั้น อิงตามคำอธิบายของหูซานร่างทดลองมนุษย์กลายพันธุ์เหล่านี้ไม่ได้อยู่ในการรับผิดชอบของเขา อาชญากรเหล่านี้จะทำอะไรแซดสร้างขึ้นมา ทำไมมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับหูซานดังนั้นไม่สนใจ สุดท้ายความจริงอีกอย่างได้ปรากฏขึ้น หลังกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง คนที่คิดลักพาตัวเพื่อนของฉินเฟิง คือกลุ่มที่ปลอมตัวเป็นทหารรับจ้างมิใช่คำสั่งจากแซดโดยตรง ผู้ที่คิดขโมยไก่กับผู้ที่คิดฆ่าไก่อย่างไรไม่เหมือนกัน ฉินเฟิงยิ้มให้แก่ตัวเองเป็นรอยยิ้มที่ช่างประชดแดกดัน ความจริงของมันเล่นเอาผมอึ้งไปเลย แต่ก็ช่างเถอะ เพราะอย่างน้อยข้อมูลนี้ก็ช่วยเติมเต็มข้อสงสัยอย่างหนึ่งในผม เมื่อถึงจุดนี้น้ำเสียงของฉินเฟิงก็เปลี่ยนแปลงไป กล่าวต่อว่า ผมจะไม่ไปสร้างปัญหาเกี่ยวกับการทดลองเล็กๆน้อยๆพวกนี้แล้ว แต่ถ้าคุณบอกว่าห้ามผมสร้างปัญหาแก่แซดผมคงทำไม่ได้ เพราะยังไงซะ ตอนนี้ไม่ใช่ผมที่คิดหาเรื่องเขา แต่เป็นเขากำลังคิดหาเรื่องผม ทั้งหมดนี้ก็เพราะแซดต้องการจับตัวฉินเฟิงไปทดลอง อย่างไรก็ตามบางสิ่งบางอย่าง ฉินเฟิงไม่สามารถพูดออกมาได้ อาวุโสตรงหน้าเขาครอบครองพลังอำนาจมหาศาลก็จริง แต่ต่อให้ทรงพลังเพียงใดก็ไม่อาจมองเห็นอนาคตได้ ในอนาคตจากนี้การทดลองของแซดจะนำมาซึ่งการทำลายล้าง เป็นวิทยาการที่ผิดพลาดและคาดว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อไปนานเป็นร้อยปี ผลลัพธ์ดังกล่าวในชีวิตที่แล้ว หากคำนวณตามเวลาในชีวิตนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการทดลองของแซดกำลังประสบผลสำเร็จในไม่ช้า ก่อนฉินเฟิงจะเกิดใหม่มนุษย์กลายพันธุ์ขององค์กรมืดผุดขึ้นอยู่เต็มไปหมด ตัวอย่างชัดๆที่บ่งบอกว่างานทดลองของแซดใกล้สำเร็จก็คือ ผู้คนในปราการชาตงที่ฉินเฟิงเคยช่วยเหลือไว้ ก็มีคนที่เป็นเหมือนกับแซดแล้วเช่นกัน พวกเขาสามารถปลุกวิญญาณได้รับอาชีพใหม่กลายเป็นนักรบวิญญาณ แต่เกรงว่าเรื่องนี้แซดจะยังไม่ทราบก็เท่านั้นเอง และฉินเฟิงไม่มีทางบอกให้เขารู้ ท่านผู้ใหญ่ผมมีคำถามสุดท้าย ฉินเฟิงเอ่ยปาก ว่ามาสิ ก่อนหน้านี้ผมสู้กับแซด ผมสามารถทำร้ายเขาจนบาดเจ็บได้หรือเปล่า แล้วทำไมตามตัวเขาถึงมีรอยแตกร้าว ในเมื่อตัดสินใจว่าจะต่อสู้ขั้นเด็ดขาดกับศัตรู ฉินเฟิงเลยจำเป็นต้องรู้เขารู้รบ รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ฉินเฟิงอยากจะทราบจุดอ่อนของแซด หูซานกล่าวด้วยรอยยิ้ม การโจมตีของเธอน่ะทรงพลังมากแล้ว เขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บได้อย่างไร แต่นั่นบางทีอาจเป็นแค่อาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ ส่วนรอยแตกร้าวบนตัวเขาฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฉินเฟิงพยักหน้า แม้คำตอบของหูซานจะไม่ถึงกับอธิบายข้อสงสัยของฉินเฟิง แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ตราบใดที่รู้ว่าเขาบาดเจ็บแค่นั้นก็พอ เพราะอย่างน้อยผมก็ได้ข้อมูลว่าต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ถึงจะทำร้ายเขาได้ หลังจากนี้ไปผมจะหาวิธีเอาชนะเขา หูซานไม่ทราบจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี นี่ฉินเฟิงต้องการโค่นแซดลงจริงๆนะหรอ เจ้าหนูนี่คิดว่าวัตถุดิบที่ใช้ยกระดับในระดับสูงขึ้นไป มันหาได้ง่ายดายขนาดนั้นเลย อย่างไรก็ตามหูซานไม่คิดทำลายความหวังของฉินเฟิง เขาเอ่ยให้กำลังใจแทนว่า ถึงตอนนั้นถ้าเธอสามารถโค่นแซดได้จริงๆ ฉันจะขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำชาเธออีกครั้ง ช่วงเวลานี้ความเร็วของฮอลศึกบนฟ้าเริ่มชะลอตัวลง มันค่อยๆลงจอด ที่นี่คือเขตชายแดนเป็นถนนที่ตั้งอยู่ระหว่างสองเมือง ฉินเฟิงไม่คิดรั้งอยู่ต่อเขาลงจากฮอลศึกเหลียวกลับไปมองหูซานอีกครั้งเอ่ยถามว่า ท่านผู้ใหญ่ก่อนที่คุณจะมอบรัฐฮุยหลูให้กับแซด เขาได้รับอนุญาตให้จัดตั้งห้องทดลองในสถานที่อื่นอีกหรือเปล่า หรือว่าห้องทดลองของแซดจะมีแค่ไม่กี่ห้องตามที่ผมเอ่ยมา หูซานบยักหน้าและกล่าว มีแค่ไม่กี่ที่หรอก ถึงแซดจะเป็นถึงเลเวล S แต่เขาก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก เธอเองก็เห็นด้วยตาตัวเองแล้วไม่ใช่หรอ ผมเข้าใจแล้วงั้นหลังจากนี้ไปผมจะไม่ยุ่งกับการทดลองแบบเจาะลึกอีกต่อไป แต่จะหาวิธีจัดการกองกำลังมืดใน3รัฐนี้แทน เพราะสำหรับมนุษย์กลายพันธุ์ที่ถูกทดลองเรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อว่าแซดคงไม่สนใจพวกมันอีก ฉินเฟิงเผยรอยยิ้มจางตัดสินใจว่าเมื่อกลับไปเขาจะเข้าเครือข่ายนักล่าเงินรางวัล และตั้งค่าหัวพวกอาชญากรในรัฐฮุยลูเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เพราะเมื่อทำแบบนี้จะได้เป็นการยืมมือคนอื่นช่วยสังหารพวกมัน สิ้นเสียงฉินเฟิงก็ไม่รอให้หูซานเอ่ยต่อ เรียกรถศึกล่องเวหาออกมาและขับจากไป ไอเด็กบ้านี่หัวรั้นจริงๆ ไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งน้ำตาสินะ หูซานเฝ้ามองรถศึกของฉินเฟิงลอยห่างออกไป กล่าวด้วยรอยยิ้มทั้งสบถด่า ดูเหมือนเขาจะชื่อฉินเฟิงสินะ ลูกรักของพระเจ้าคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะท้ายที่สุดแล้วเจ้าตัวเป็นแค่เลเวล 4 แต่กลับครอบครองพลังมากมายที่สามารถใช้โจมตีแซดได้อย่างต่อเนื่อง กระทั่งพลังบางชนิดที่ฉินเฟิงปลดปล่อยออกมา หูซานก็ยังไม่อาจทำความเข้าใจมัน บางทีใน3 ปีให้หลังอาจมีสิ่งน่าสนใจเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ หิมะโปรยปลายลงจากฟากฟ้าสายลมหนาวเติมเต็มในชั้นอากาศกลบกลืนตำแหน่งที่ฮอลศึกจอดอยู่อย่างรวดเร็ว ต่อมาไม่ว่าจะเป็นฮอลศึกหรือร่างของชายชรา ทั้งหมดล้วนมาลายหาย มีอาจพบร่องรอยได้อีกเลย ตอนที่ 590 วิกฤตในปราการหานตง ภายในรถศึกล่องเวหา หลังจากฉินเฟิงกำหนดทิศทางแก่ระบบควบคุมอัตโนมัติแล้ว เขาก็หันกลับมามองใบหน้าของไปหลีที่ดูอ่อนล้า เธอหลับสักงีบเถอะ อาการบาดเจ็บที่มือดีขึ้นหรือยัง ก่อนหน้านี้บนฮอลศึกแม้ฉินเฟิงจะสนทนากับชายชรา แต่ขณะเดียวกันก็คอยพันแผลให้กับไปหลี หลังจากใช้ยาทาลงไปก็ดีขึ้นมากแล้ว คิดว่าอีกไม่นานก็หายดี ไปหลีขยับแขนโบกไม้โบกมือข้างที่ถูกพันเป็นเกี้ยวให้เขาดู ฉินเฟิงกล่าว ยังทำเป็นเล่นอยู่อีกนะเจ็บหรือเปล่า ไปหลีทำหน้ามุ่ย เจ็บ ดูเหมือนจิ้งจอกน้อยจะโกหกเพื่อให้ผู้คนสบายใจไม่เป็น หัวใจของฉินเฟิงพลอยรู้สึกเจ็บปวดไปด้วย สักพักกล่าวว่า เอาไว้ที่รักของเธอแข็งแกร่งขึ้นเมื่อไหร่ จะไปต่อยเจ้าแซดให้ลงไปนอนกองกับพื้นเอง ไปหลีเอาบ้าง ส่วนฉันจะข่วยเขาคืนสักหลายแผล ทั้งสองหยอกล้อกันสักพักหัวเราะออกมาบรรยากาศหนักอึ้งเริ่มจางหาย มุกตลกแบบเด็กๆมักจะใช้ผ่อนคลายอารมณ์ได้เสมอๆ สักพักทั้งคู่ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยล้า ต่างคนต่างเอนเบาะรถแล้วหลับตาพักผ่อน แต่เห็นได้ชัดว่าฉินเฟิงไม่ได้หลับไปจริงๆ หลังจากเกินใหม่มีแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่ยังไงฉันก็วางมันไม่ลง แต่ในที่สุดก็ได้ล่วงรู้ความลับของมันแล้ว จากนี้ไปฉันก็สามารถทุ่มเทมุ่งสมาธิไปกับการฝึกฝนอย่างเต็มที่ได้สักที จะโค่นแซดได้เมื่อไหร่ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว ว่าแต่ขั้นต่อไปฉันควรจะไปที่ไหนดี สถานที่ต่างๆในความทรงจำเริ่มผุดขึ้นมาในจิตใจของฉินเฟิง แต่ความทรงจำในชีวิตก่อนที่สอดคล้องกับช่วงเวลาในชีวิตนี้ยังนึกไม่ออกเลย ในตอนนั้นเองเสียงไซเรนของรถศึกได้ดังขึ้นอย่างกระทันหัน คำเตือนคำเตือนห่างจากท่านไป 10,000 เมตร ปรากฏราชันสัตว์ร้ายเลเวล C โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางโปรดหลีกเลี่ยง ฉินเฟิงถูกปลุกจากความคิดกดปิดปุ่มแจ้งเตือนเปิดดูแผนที่ ไม่เพียงปรากฏสัตว์ร้ายตรงหน้า แต่ฉินเฟิงยังพบว่าปราการหานตงที่เป็นเป้าหมายของตนมันอยู่ห่างออกไปราวๆ 20 กิโลเมตร กล่าวอีกในหนึ่งก็คือสัตว์ร้ายอยู่ห่างจากปราการแค่ 10 กิโลเมตร ช่วงเวลานี้ภายในปราการหานตงดังลั่นไปด้วยเสียงไซเรน ในอาคารสำนักงานเจ้าเมืองใบหน้าของผู้ใช้พลังเลเวลดีกลายเป็นซีดเซียว ส่งฮอลศึกออกไปล่อราชันสัตว์ร้ายไปอีกทาง อย่าให้มันตรงมาที่นี่ไม่งั้น พวกเราจะตายกันหมด ขอรับท่านเทศมนตรี ถ้าราชันสัตว์ร้ายเข้ามาใกล้ในระยะ 5,000 เมตร ฉันจะรายงานเรื่องนี้ไปยังพันธมิตรมนุษย์ ร้องขอให้ส่งผู้ใช้พลังเลเวล B มาช่วยเหลือ แล้วถ้ามันเข้ามาใกล้ในระยะ 2,000 เมตร เมื่อไหร่จะเปิดโล่พลังงานทันที ขอรับ ฉันหวังว่าพวกเราจะสกัดมันและผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ ประโยคข้างต้นมันก็ฟังดูดีอยู่หรอก แต่ยังมีอยู่ประโยคนึงที่เทศมนตรีไม่ได้เอ่ยออกมา เขาได้แต่หวังว่าตัวตนทรงพลังของพันธมิตรมนุษย์จะมาเร็วขึ้น สักเล็กน้อยก็ยังดี ที่ไม่ได้เอ่ยก็คือแม้ตนจะร้องขอกำลังเสริมจากเลเวล B ได้ก็จริง แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ จริงอยู่ที่ตลอดทั้งภูมิภาคเหนือในสถานชุมชนระดับเมืองหลายสิบแห่ง ล้วนมีตัวเชื่อมมิติกับเมืองเป่ยหัว และทั้งหมดคือสิ่งที่ติดตั้งเอาไว้ล่วงหน้าเผื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ตั้งนานแล้ว ด้วยเหตุนี้เมื่อสัญญาณเตือนดังขึ้นเลย เป็นธรรมดาที่จะมีเลเวล B คอยรับภารกิจช่วยเหลือ นี่เองคือเหตุผลที่ว่าทำไมในเมืองเป่ยหัวจึงมีเลเวล B อยู่มากมาย นอกจากคอยปกป้องเขตแดนลับ แล้วก็ยังเพื่อเตรียมพร้อมสนับสนุนเมืองอื่นๆได้ตลอดเวลา แต่หากไม่มีเลเวล B คนใดว่าง หรือเลเวล B มาถึงช้าไปไม่กี่นาที นั่นก็เพียงพอให้สัตว์ร้ายมีเวลาถล่มทั้งเมือง หึงหึงฮอลศึกลอยขึ้นสู่ฟากฟ้าขับแยกออกไป เนื่องจากเป็นเมืองที่อยู่ในสถานะอ่อนแอ ปราการหานตงจึงไม่มีกำลังรบเทียบเท่ากับเมืองเฉิงหยาง ฮอลศึกที่พวกเขาใช้ขับยังเป็นรุ่นล้าสมัย และมีทั้งหมดแค่10 ลำเท่านั้น ส่วนพวกคนที่ขับฮอลศึกทั้งหมดล้วนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าเมืองหานตง เป็นมือปืนเลเวล E 5 คน และมือปืนเลเวล F อีก 5 คน อาศัยเพียงกำลังรบดังกล่าว เกรงว่ายังไม่ทันเข้าใกล้ก็คงถูกกลิ่นอายระดับราชันสัตว์ร้ายข่มขวัญจนแข้งขาอ่อนระทวยแล้ว แต่ทำอย่างไรได้นี่ไม่มีทางเลือกอื่น ในตอนนั้นเองโดรนเฝ้าระวังจู่ๆก็จับภาพของรถศึกล่องเวหาได้ และสิ่งที่น่าแปลกก็คือ รถศึกคันนี้ยังคงเคลื่อนที่ไปยังทิศทางของราชันสัตว์ร้ายโดยไม่คิดหยุดหรือหลีกเลี่ยง เกิดอะไรขึ้น ระบบเตือนภัยของรถศึกคันนั้นพังหรือเปล่า เขาคงไม่รู้ว่ามีราชันสัตว์ร้ายอยู่ข้างหน้าหรือไง รีบเตือนเขาเร็วเข้าส่งสัญญาณเตือนภัยระดับรัฐออกไป ทางเราเตือนแล้วแต่เขาไม่ชะลอความเร็วลงเลย ไอ้บ้านี่ป่วยจิตหรือเปล่าคิดหาที่ตายก็ไปตายคนเดียวสิ ทำไมต้องลากพวกเรามาเกี่ยวข้องด้วย ผู้คนจะก่นด่าก็ไม่แปลกต้องทราบนะว่าปัจจุบันราชันสัตว์ร้ายยังไม่ตระหนักถึงปราการหานตง หากเป็นไปได้ก็ล่อศัตรูนิดนิดหน่อยหน่อยและเบี่ยงความสนใจมันไปอีกทาง แค่นี้วิกฤตของปราการหานตงก็จะสิ้นสุดลง ทว่าหากมีใครบางคนตื่นตระหนก อย่างเช่นรถศึกคันหนึ่งดันทะลึ่งหนีมาทางปราการหานตงละก็ นั่นไม่ต่างอะไรกับการชักนำราชันสัตว์ร้ายเข้ามาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเหตุการณ์นี้ไม่ว่าใครก็ไม่อยากพบเห็น อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้พวกเขาต้องตกตะลึง มันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง รถศึกล่องเวหายังคงขับเข้ามาใกล้มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ ความเร็วยังไงก็ไม่ยอมชะลอลง แต่หน้าต่างรถกลับถูกเปิดลงมาเผยให้เห็นถึงชายคนหนึ่งที่สวมหมวกเกราะใบหนึ่ง จากนั้นอีกฝ่ายได้เหยียดแขนออกจากตัวรถ บุคคลนี้มิใช่ใครอื่นเป็นฉินเฟิง หัวของฉินเฟิงยังคงปวดตุบๆอย่างรุนแรง มันไม่เหมาะที่จะต่อสู้เลยจริงๆ เดิมเขาต้องการเข้าไปยังปราการหานตงเพื่อพักผ่อน แต่ตอนนี้ดันมีราชันสัตว์ร้ายขวางทาง ฉินเฟิงตรวจสอบจากวิดีโอของโดรนเฝ้าระวัง และพบว่าข้างกายราชันสัตว์ร้ายมีกองทัพสัตว์ร้ายอยู่ไม่ถึง 200 ตัวเท่านั้น ทั้งภายในฝูงยังมีสายพันธุ์แตกต่างกัน บางทีคงเป็นเพราะเหตุการณ์หิมะถล่มก่อนหน้านี้ เอาเถอะในเมื่อฉันเป็นคนก่อเรื่องงั้นฉันก็จะขอเป็นคนจบมันเอง เมื่อคิดได้ฉินเฟิงก็ขับรถศึกใกล้เข้าไปใกล้จนห่างจากราชันสัตว์ร้ายราวๆ500 เมตร เวลานี้ฉินเฟิงสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ถึงร่างกายอันใหญ่โตของศัตรูปรากฏว่าเป็นหมูป่ายักษ์ ราชันหมูป่าเลเวล C อันที่จริงแล้ว หมูป่าธรรมดามันไม่น่าจะไต่เต้ามาถึงเลเวลนี้ได้ แต่หมูป่าตนนี้สูงกว่า 20 เมตร ไม่ต่างจากอาคาร 5 ชั้นถือว่าน่าหวาดกลัวพอสมควร เขี้ยวของมันยาวกว่า 10 เมตร บนลำตัวคล้ายถูกน้ำแข็งปกคลุม เกาะตัวกันแน่นเป็นหลายชั้น หากไม่ใช่ เพราะจมูกและเขี้ยวของมัน ฉินเฟิงคงไม่อาจระบุเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ได้ ที่แท้มันเป็นสัตว์ร้ายกลายพันธุ์ หมูหิมะระดับราชัน สิ่งมีชีวิตชนิดนี้อาศัยอยู่ในหลากหลายพื้นที่ของรัฐซูหยวน มันแข็งแกร่งและทรงพลัง เมื่อโตเต็มวัยจะอยู่ที่เลเวล E ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่มันจะสามารถไปถึงระดับราชันเลเวล C ได้ เพราะท้ายที่สุดแล้วท่ามกลางภูเขาหิมะ มีสมุนไพรวิญญาณที่ผู้คนไม่อาจรุกรานเข้าไปเก็บเกี่ยว ผุดงอกขึ้นอยู่มากมาย ตึงตึงตึง ราชันหมูหิมะวิ่งผ่านที่ใดที่นั่นต้นไม้ล้มครืน แม้มันจะไม่ได้วิ่งบนถนนเส้นหลัก แต่หากเป็นแบบนี้ต่อไปอีกไม่ถึง1 กิโลเมตร มันอาจมองเห็นหอคอยรักษาการและเรือนกระจกในโซนเพาะปลูกของปราการหานตง ถึงเวลานั้นผู้คนที่อดอยากอยู่แล้ว เกรงว่าจะล้มตายลงยิ่งกว่าเดิม ทุกที่ที่มันเหยียบย่ำถูกทำลายไปตลอดเส้นทาง อย่างไรก็ตามไอ้ความทะนงอวดดีนี้จะสิ้นสุดลง หนึ่งมือของฉินเฟิงวาดออกปรากฏจุดรังสีแสงสีขาวขึ้น ชั่วพริบตาเดียวมันควบรวมกันกลายเป็นทรงกลมขนาดใหญ่ ฟุ้งไปด้วยพลังงานอันน่าหวาดกลัว วูม แสงสีขาวถูกยิงออกไปในฉับพลัน เป็นพลังงานจากเกราะศักดิ์สิทธิ์ พลังงานในเกราะศักดิ์สิทธิ์หลงเหลืออยู่เพียง3 ใน 10 ส่วน และมันไม่พอที่จะใช้สังหารแซด แต่กระนั้นหากคิดใช้สังหารราชันสัตว์ร้ายเลเวล C ถือว่าเหลือเฟือ รังสีแสงสีขาวพุ่งทะลุผ่านร่างยักษ์ของราชันหมูหิมะ ชั้นหิมะและน้ำแข็งที่ปกคลุมบนตัวกันที่คล้ายกับน้ำแข็งหมื่นปีมิอาจละลาย กลับถูกหลอมเหลวอย่างง่ายดายพริบตาเดียวทิ้งไว้เพียงรูโบขนาดใหญ่ หมูหิมะที่ถูกยิงบอลพลังงานเข้าใส่ ทั้งร่างของมันหยุดกึกอย่างกระทันหัน ต่อมาร่างอันใหญ่โตสั่นสะท้านทิ้งตัวลง โครม ดั่งโลกล่าถูกสั่นสะเทือนกองทัพสัตว์ร้ายรอบๆแตกกระเจิง ส่วนราชันสัตว์ร้ายเลเวลซีตกลงสู่ความตาย